ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเนาะสูตรของอาจารย์ วีระครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ แต่ว่างวดนี้ทางช่องก็เลยอยากนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะ เลขสูตรอาจารย์เพิ่นให้มาเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเนาะ ขอบคุณแนวทางของอาจารย์ วีระครับผมเนาะ เอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อมีคนสนใจนะครับเนาะ เพราะว่าวิเคราะห์เบิ่งแล้ว เพิ่นมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็เช่นกันครับผม เพิ่นเน้นให้มาครับผมเนาะ หน่อยคู่ครับผมเนาะ บ่กี่หางเนาะ ฟันบนฟันล่างเด้อครับเด้อ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
มีหลายตัวบ่ค่ะ
อาจารย์ให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะ
ค่ะ
อ้าวเขียนว่าให้ล่างไปก่อน ล่างอย่างเดียวเขียนไปก่อน
อันนี้คืออาจารย์ วีระนะคะพี่น้อง FC ค่ะ ครั้งแรกนะคะ เปิดทางช่องนะคะ
ล่างอย่างเดียว
อาจารย์วีระ
ครั้งแรกให้ครั้งแรก
ค่ะ ล่างอย่างเดียวค่ะอาจารย์
ให้เป็นแนวทางให้เป็นแนว
ค่ะ เป็นแนวทางนะคะ
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
เอาเลขหลักล่างเลขหลักล่างเขียนไปเลยเลขหลัก
ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
มาเยอะเลขหลัก
ค่ะ
มี5 7 8 9
มี5มี7
มี 7
มี 8มี9ค่ะ
5 7 8 9นั่นแหละขีดเส้นใต้7 8 9ไว้ขีดเส้นใต้ไว้แล้วก็วงกลม7กับ9มาตัวหนึ่ง
7กับ9มาตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ
วิ่งเน้น9นะเน้น9
ค่ะ
แล้วเลขจับคู่เขียนว่าเลขจับคู่
ทีนี้อาจารย์ วีระ
มี5 8 1
อันแรกก็ค่ะอาจารย์
มี5เขียนไปเลยเลขจับคู่มี5 8 1
581นะคะ
โอเค ทีนี้จับคู่นะ
ค่ะ
จับคู่มี59
59
59
19
19ค่ะ
57 17
57 17นะคะอาจารย์
แล้วก็เขียนว่ากันอีก3ตัวมี8 9 7มี8 9 8 7กันเขียนว่ากันไว้
89กับ87ตัวรอง
ตัวรองแล้วก็69อีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ69เขียน69ด้วยแค่นี้แหละ มีแค่เนี้ยมี7ชุด
อันนี้ก็คือล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ล่างนะล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียวนะคะ
ล่างอย่างเดียวไม่ต้อง
เลข
เราไม่ต้องกลับด้วยไม่ต้องกลับด้วย
ละล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเดี๋ยวจะทวน นี่เลขคู่นะคะอาจารย์59 19
19
57 17แล้วก็ตัวรองก็คือ89 87 69แม่นปะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องแค่นี้แหละอันนี้เฉพาะล่างนะ
ค่ะเฉพาะล่างค่ะ
วิ่ง วิ่งก็วิ่งกันนั่นแหละ7กับ9มาอยู่แล้วตัวหนึ่งอ่ะแต่อาจารย์เน้น9นะ
อาจาร
เลขหลักกันมาอยู่แล้วแหละเลขหลัก
ย์ส่วนตัวอาจารย์ชอบ9ใช่ไหมคะ
ชอบ9ชอบ 9 ชอบ
ชอบ9 ค่ะ
เอาวงกลม59กับ19 69ไว้ด้วย
วงกลมอะไรนะคะอาจารย์
59 19
59 19และ
9แค่นี้แหละ
ถ้าผู้ใดมักเน้นก็เน้นให้แล้วนะคะ
19
59กับ19นะคะวงกลม
นั่นแหละเน้นไว้แค่นี้ แค่นั้นแหละ
แล้วบนไม่มีเหรอคะอาจารย์
ขีดเส้นใต้ 69ไว้ด้วยกันนะ
บนมีไหมคะบน
บนเอาไหมอ่ะ บนก็มีแต่ว่าให้ไปจับเองนะอาจารย์จะให้เป็นเลขหลักแล้วก็เลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้ไปจับเองเนาะ
โอ้ เผื่อ FC สนใจมีตัวไหนบ้างคะบน
เขียนว่า บนอย่างเดียว
นี่บนอย่างเดียวนะคะ
บนอย่างเดียวเขียนไป
ค่ะ
เลขหลัก5 0 1 2 3
เดี๋ยวนะเลขหลัก มี5นะคะอาจารย์ มี5แล้วอะไรอีกคะ
มี 5มี 0มี1มี0มี1
ค่ะ โอ้1ค่ะ
2 3แค่นี้แหละ5ตัว5ตัว5 0 1 2 3
ก็คือแล้วแต่จะสลับใช่ไหมแล้วแต่จะจับเหรอคะ
เลขหลักเช่นเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ ขีดเส้นใต้0กับ1ไว้
0กับ1
ขีดเส้นใต้0
ค่ะ
คือตัวเด่นเนาะ เขียนหลักร้อยใช่ไหมหลักร้อย
ค่ะหลักร้อยค่ะ
มี1มี2มี4มี5มี8นี่แหละมี6ตัว
มี1มี2มี4มี5มี6เหรอ มีอะไรบ้างนะคะ
มี 1มี2มี4มี5มี7
โอ้มีโอ้
7 8 6ไม่มีนะมี7กับ8 6ตัว
โอ้มี7กับ8
1 2
7กับ 8
1 2 4 5 7 8แค่นี้แหละ
อันนี้หลักร้อย
1 2 หลักร้อยหลักร้อยมาอยู่แล้วมาทุกงวดอะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดสองสี่หกหกหกตัว
แต่ว่า นั่นแหละขีดเส้นใต้1
หนึ่ง
4 7ไว้
ค่ะ
1 4 7ไว้
หนึ่งสี่เจ็ด
1 ขีดเส้นใต้นะ
ค่ะ
1 4 7นั่นแหละส่วน8ออกมาแล้วคงไม่เอามาแล้วมั้งไม่ต้องเอาหรอก
อืม
ขีดเส้นใต้แค่3ตัววัน1 4 7แค่นั้นแหละนะ
ค่ะ
แล้วหลักสิบที่นั่นหลักสิบ
หลักสิบค่ะ
5 6 7 5 6 7
5 6 7นะคะ5 6
นั่นแหละ
7ค่ะอาจารย์
6 7เน้น6กับ7นะเน้น6กับ7
เน้น6กับ7นะคะหลักสิบ
หลักหน่วยนี่หลักหน่วย
หลักหน่วย ค่ะหลักหน่วย
8901
มี8
8901แค่นี้4ตัว
มี 9มี0มี1สี่ตัว
นั่นแหละขีดเส้นใต้0กับ1 4ตัวพอ8901ขีดเส้นใต้0กับ1ไว้วงกลม1นะ
เน้นเน้นเน้นหนึ่งนะคะ
นั่นแหละนะให้ FC ไปจับเอง
อ่า
จับก็จับไม่ยากหรอกวงกลมไว้แล้วเนาะก็51 61 71แต่คะแนนชอบตัวไหนก็เอาไป
อ๋อ
หลักร้อยให้หลักสิบให้แล้ว
ใครใครชอบตัวไหนหลักร้อยก็ยืนไว้ใช่ไหมคะอาจารย์ ปกตินี่เจี๊ยบถามหน่อยค่ะอาจารย์ปกตินี่เคยได้ทั้งสามตัวเลยไหมมีไหม
ต้อง
สูตรอาจารย์เนี่ย
ก็จับ อาจารย์ไม่อยากจับให้จับไม่ผิดทุกทีเลยให้จับเอง
เออไม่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 หมายถึงว่าเจี๊ยบถามว่าหมายถึงว่า
แล้วแต่โชคใคร
ปกตินี่มัน ที่ตัวที่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยเคยแตกสามตัวไหมมีไหมถูกหลักเลย
อาจารย์จับไม่ถูกสักทีเลยมันมี
โอ้
ไม่แต่อาจารย์จับไม่ถูกไง
มันอาจจะสลับกัน
อาจารย์จับไม่ถูกจับไม่
อืม เอา
พอจับไม่ถูกไม่ให้ไม่จับให้จับเองแล้วแต่โชคในของมันเนาะ อาจารย์ให้หลักไปแล้ว แล้วก็บท
โอ้ เอามีอย่างว่ามาให้
ครับผมก็บ่มีหยังครับผม
อ่ะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เอาเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณ
โอเควงเดี๋ยว6ไอหลักสิบก็6กับ7นั่นอาจารย์ชอบ7นะชอบ7
ค่ะค่ะค่ะ
ชอบ7
แสดงว่าสูตรอาจารย์นี่
ชอบนี่แหละ 71 นี่แหละอาจารย์ที่ชอบที่สุด
71
71บอกไง
บน71บ่เพิ่นเน้น 71
นั่นแหละชอบที่สุด
เพิ่นมากเลยเพิ่น
ประกบให้นะฮะจะประกบให้แค่นั้นแต่71
ครับผม อืม
เอา เพื่อ FC เพิ่นสนใจเลขลัก สำหรับบนเนาะค่ะเนาะ
อ่า
อันนี้คืออาจาร
บนอย่าง
ย์ วีระพึ่ง
บนอย่างเดียว
แอดเดี๋ยวแอดจะทวนนะคะถ้าอย่างนั้นบน อาจารย์ฟังไปนำเด้อเพราะว่ามันหลายตัวบนนะคะบนอย่างเดียวนะคะเลขหลัก ก็มีเด่น5 0 1 2 3แม่นบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
หลักร้อยหลักร้อยนี่เด่น1 2 4 5 7 8ขีดเส้นใต้1 4แล้วก็7ต่อไปหลักสิบ
ถูกต้องถูกต้อง
หลักสิบ5 6 7เลย ตัวที่
ถูกต้อง
ขีดเส้นใต้ก็คือ6กับ7นะคะ ส่วนสำหรับหลักหน่วยก็มี8มี9มี0แล้วก็มี1วงกลมที่1แสดงว่า1อยู่หลักหน่วย
<laughs>
<laughs> แสดงว่า1มา เอาพิจารณาดูเอานะคะ
หก ก็
ตัว
71 61
ก็ถ้าใครชอบแบบ
นั่นแหละ
อืม
กระชับก็คือ
ผมก็หมดแล้ว
อาจารย์เพื่อนก็ขีดเส้นใต้ให้6กับ1ก็อาจจะมาจับใส่กันเป็นอันนี้คือแอดคิดว่านะ6
อืม อืม
1 7 1แบบนี้ก็ได้แล้วแต่หรือถ้าชอบ0ก็เป็น
อืม อ่า
แล้ว
50 60 70อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อืม
เออประมาณนั้นแหละว่าไปเลย
ใช่ไหมคะอาจารย์ โอ
นะ
โอเค เอามีหยังบอกกับ FC ว่าค่ะอาจารย์
ก็ให้หลายคลิปไปแล้วให้หลายช่องไปแล้วก็เหมือนนี่แหละ
อ่า
ครับผม
ไม่มีรอบสองไม่มีรอบโค้งสุดท้ายหรอกอาจารย์ให้ครั้งเดียวนะ
อ่า อ่า จ้าจ้า
ให้หลายครั้งก็ได้เดี๋ยว FC ไม่มีตังค์ซื้อ
เออ
<laughs>
เอาให้มีโชคนำกันเนาะอาจารย์เนาะเผื่อเป็นแนวทางให้กับ
เดี๋ยว
ผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะ ก็ลองดู
โอเคให้โชคดีกันนะครับโอเคครับ
จ้า ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมเนาะก็
อืม
เป็นของอาจารย์
นี่ละ
วีระครับผมเนาะ
อ่า
เป็นแนวทางเลขสูตรเพิ่น
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง
อืม
งวดนี้ก็ให้ครับงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่าง
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะเพิ่นก็เน้นมาให้ละแต่ที่แน่ๆคือ
เพิ่นว่าเนี่ย
สุดล่างเพิ่นมั่นใจ เนาะ
ชุดล่าง
สุดบนก็บ่จับคู่ให้จับเอาเอง
อืม
เนาะแต่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้มาให้อยู่พี่น้อง
แม่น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 
เนาะ ก็ขอบคุณแนวทางของอาจารย์ วีระเดี๋ยวตั้งไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เพิ่นเด่นล่างให้มา
อืม
เนาะก็มีอยู่พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทาง
จับคู่ก็มีอยู่มี59 19 57 17มหาเฮง
ล่างเนาะ
วงกลม59กับ19
5919เน้นล่างครับผม
แม่นคันแบบว่ากระชับพะนะเพราะเพิ่นวงกลมเนี่ยตัวกันกับ89
ครับ
87 69กับพิจารณามึงนะคะเนาะ
เอาไว้เป็นแนวทาง เป็นครั้งแรกของทางช่องได้พี่น้องเด้อ
แม่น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 
ของอาจารย์ วีระครับผมเนาะเพราะว่า
อ่า
ก็ แบ่งปัน
อืม
โชคลาภให้ ถ้าตกใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภนำกัน
ค่ะ
ก็ทางช่องก็ได้ติดตามให้
ค่ะ
ตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตามนั้นเลยครับเด้อพี่น้องเด้อว่ามีโชคมีชัยไปนำกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ